งไง ตอนนั้นมันไม่มี ก็เลยมาใส่ช้าไปไง
ครับ
แล้วก็เอาฮอร์โมนนั่นแหละมาฉีด
วันนี้เราอยู่ที่แปลงไร่ข้าวโพดของพี่สนนะคะ
มันก็มา
นี่พี่สนหันมาหน่อย เจ้าของสวน นี่สวยๆเลย พี่สน present นิดนึงพี่ นี่มาไร่ข้าวโพด ของพี่เขา
มีเส้นอะไรอีกเนาะ
อ้าว เอาพี่สนใช้ปุ๋ยตัวไหนนี่ ฝักนี้สวยสวยไหมไม่สวยเท่าไหร่เลย ให้พี่สนเล่านิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อนนี่จะเป็นยังไงนี่
เมื่อก่อนมันก็โอ้ย เขาเช่าอะนะแปลงเนี้ยไม่ได้เลยเขาได้เท่าไหร่เอาแค่3 ตันหรือกี่ตันไม่รู้
อ๋อคนอื่นทำ
คนอื่นทำ
ได้น้อย
ได้น้อย
3 ตัน
3 ตัน
ถือว่าได้น้อยใช่ไหม
น้อยน้อย
ตามหลักมันต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้5
มัน
สัก 6 5-6 ตันขึ้นดิเนาะ
ใช่เออ
แล้วแค่นี้ถ้าดูตามภาพแบบนี้พี่คิดว่านะพี่สนถือว่าทำ ปีนี้พี่สนทำใช่ไหม
ใช่
ได้ดีกว่าของเจ้าปีที่แล้ว
ได้ดีกว่า
ก็เขาทำมันไม่ดีไงเขาก็เลยขี้เกียจทำเขาเลยให้พี่
เออ อันนี้ก็ฝักใหญ่
แล้วพี่มาใช้ปุ๋ยเรานะ
ใช่
มันก็เลยดีขึ้น
เออ
นี่ต้นเล็กนิดเดียวเอง แต่ฝักใหญ่นะ มีฝักใหญ่อยู่แต่ต้นน้อยเดียว อันนี้คือพี่สนใช้ปุ๋ยเราใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
พี่สน
ฮอร์โมนด้วย
ปุ๋ยเม็ดกับปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยเม็ดกระสอบละ
แบบนั้น
450 บาท
ใช่
พี่สนซื้อมานี่กี่ไร่เนี่ย
อันนี้มัน9 ไร่หรือ8 ไร่ไม่รู้เนี่ย
ใช้ปุ๋ยไปกี่กระสอบ
อันนี้มันทั้งหมด10อ่ะมันเหลืออยู่สองอ่ะ
ก็มาก็ใส่ไปแค่8
แปด
ก็ค่าปุ๋ยตีไปสัก 4,000
ใช่
ปุ๋ยน้ำอีก
ปุ๋ยน้ำอีก
หมดไป กี่ขวด
ที่ซื้อมามันก็หมด
2 ขวด
ขวด สองขวด ขวดแบนๆนั่นด้วย
ค่าปุ๋ยน้ำก็1,000
ใช่
ก็ตีทั้งหมดไปประมาณ 5,000
5,000
ค่าปุ๋ยหมดไป 5,000 แล้วได้ผลลัพธ์ออกมาแบบเนี้ย คาดว่าลองเดาซึบๆป่ะพี่ ไร่นี้แปลงนี้กี่ไร่นะคะ
อันนี้มัน8 ไร่
8 ไร่ลองเดาๆว่าน่าจะได้ประมาณสักกี่ตันเนี่ยมองด้วยพระตาเนี่ย คนมีประสบการณ์เดา
ไม่รู้อีก ก็ไม่รู้อีกอะ
น่าจะได้ถึง5ไหม
ว่าจะได้น่าจะได้นะห้าหกเออ
5 ตันน่าจะได้ 5-6 ตันได้อยู่เนาะ
ใช่
ก็โอเคก็เหลือค่าปุ๋ยก็หมดไป 4-5,000 เอง
เออ
และปีนี้ข้าวโพดแพงด้วยใช่ไหม
ข้าวโพดมันแพง
แต่เสียทีว่าปลูกถี่ไปหน่อย
ปลูกที
เนี่ยพอปลูกถี่ต้นเขาก็เล็กไงเนี่ยมาดูฝั่งเลย
แกบอกว่าปลูกทีอ่ะสองฝักมารวมกันมันก็ได้เยอะแล้ว แกพูดอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ต้นเล็กแต่ว่าฝักใหญ่เนี่ยค่ะ
แต่แกนมันเล็กนิดเดียวเอง
พันธุ์เขาเป็นอย่างนี้เนี่ย ฝักใหญ่อยู่แต่ต้นเล็กนิดเดียวปลูกถี่ด้วย
เออ
เดี๋ยวปีหน้าค่อยเอาใหม่เนาะ
ปลูกอยู่ ปีหน้าเอาใหม่
เอาต้นห่างกว่านี้หน่อยมันจะได้ต้นใหญ่ฝักใหญ่ แต่ต้นเล็กอ่ะ เนี่ยดูอย่างนี้นะต้นเล็ก ต้นเล็กแต่ฝักใหญ่ <laughs> เนี่ย ไม่สมดุลตัว
เออ เนี่ยมันไม่รกไงเนี่ยเข้าไปมันไม่รก
ปกติเนี่ยจะเป็นแบบไหนพี่สมมติว่าถ้าพี่ไม่ใช้ปุ๋ยเราจะเป็นแบบไหนปกตินะ
เอ้ ยมันก็แบบนี้อะไรเนี่ยเนี่ยแบบนี้
ถ้าใส่ปุ๋ยตัวอื่นนะหญ้ามันเยอะ
เออใช่
แต่ปุ๋ยเราเนี่ยโล่งเลยเห็นไหมไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่
เนี่ยมันไม่ค่อยรก
โล่งดีแล้วก็ประหยัดตังค์อะเจ๊
เนี่ยสนใจไหมพี่อ่ะ